ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับก็ทีเด็ดบอลหนึ่งคู่นะครับที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับเป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นคู่ของออสเตรียนะครับพบกับนอร์เวย์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลา 01:45 นาทีนะครับเรามาดูผลงาน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับฝั่งออสเตรียนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งนอร์เวย์นะครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะครับผลงานก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับฝั่งออสเตรียนะครับถล่มทีมชาติคาซัคสถานไป 4-0 นะครับพร้อมปลดล็อกชัยชนะนัดแรกในรอบ 4 เกมได้นะครับจึงมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดเดิมนะครับแต่แดนหน้านะครับอาจจะแบบมาใช้มาโก อาร์นาโตวิชนะครับกองหน้าจอมเก่านะครับซึ่งกดไป 37 ประตูในนามทีมชาตินะครับลงล่าตะข่ายแทนจูเนียร์ ดาดูมี่นะครับโดยมีโรมาโนชมิดนะครับและคริสตอฟเบอร์กันเนอร์นะครับประสานงานกลางรุกนะครับเราก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับนอร์เวย์นะครับกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับหลังจากชนะติดต่อกันมา 2 เกมนะครับอีกทั้งไม่มีใครเจ็บเพิ่มเข้ามานะครับแต่อาจจะปรับทัพเพิ่มความสดนะครับด้วยการส่งมาคัส พีเดอร์เซนนะครับลงเป็นตัวจริงตรงปีกขวาดูบ้างนะครับนอกนั้นนะครับใช้เซตเดิมนะครับนำโดยคู่หัวหอกนะครับอเล็กซานเดอร์สล็อตนะครับกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ยิงไป 34 ประตูจากการรับใช้ทีมชาติ 36 เกมนะครับโดยมีมอร์เทนเทอร์บี้นะครับกับซันเดอร์เบิร์กนะครับคุมแดนกลางนะครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับนอร์เวย์นะครับมีเกมรุกที่เด่นนะครับจึงไม่แปลกนะครับที่ผลงานจะกลับมาดูดีอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะในรายการนี้นะครับที่ยังไม่แพ้ใครมาพร้อมกับนำมาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับจึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้นะครับพร้อมสานต่อผลงานอันยอดเยี่ยมต่อไปนะครับด้านออสเตรียนะครับกลับมาตั้งหลักทำผลงานได้อีกครั้งนะครับจากการถล่มคู่แข่งไปแบบขาดลอยถึง 4-0 นะครับแต่ก็วัดอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่านะครับคู่นี้นะครับขอลองไปทางนอร์เวย์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับอยากเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับก็สามารถจิ้มที่ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เล่นกันทั้งวันนะครับสามารถมั่นใจกันได้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ